สวัสดีค่ะพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับลูกสาวอีสานพากินจ้ะมื้อนี้สิพามากินมาม่าจ้า เฮ็ดงาน บ่มีเวลามาลงคลิปค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาม่าต้มยำ ใส่กุ้งตัวบักใหญ่ค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ กุ้งตัวใหญ่ๆนะคะ แล้วกับผักเขาก็มีสลัดค่ะพ่อแม่พี่น้อง สตอค่ะ หน่อไม้ หน่อไม้ค่ะ บ่มีเวลาว่างค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ คิดฮอดพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อแต่บ่มีเวลา มาลงคลิปค่ะ ออเดอร์หลายค่ะ มื้อนี้กินมาม่า กะปิพริกสด โควิดยังอีกยาวไกลประหยัดได้ก็ประหยัดค่ะพ่อแม่พี่น้อง ช่วงนี้อันนั้นมีมาม่าติดบ้านไว้ก็ ดีที่สุดค่ะ เวลาหิวก็หยิบมากินมาต้มเลยค่ะ โควิดเฮายังอีกยาวไกลประหยัดได้ก็ประหยัดเด้อค่ะเด้อ เป็นห่วงพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อ กินมาม่ากับสตอ มีหยังในตู้เย็นก็ออกมากินค่ะ โควิดรอบ 3 นี่ ผู้ใดก็แย่กันทุกคนเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เฮาบ่ต้องท้อเด้อค่ะเด้อ สู้ๆ สู้ๆ ไปนำกันเด้อค่ะเด้อ สู้ๆ เบิดสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อ สู้นำกัน สินอนแล้ว หิวข้าว เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆ สู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าบ่ค่อยมีเวลาว่างแวะไปหาค่ะ ใจเย็นๆ เด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวตามไปค่ะ